สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ARK Ultimate Mobile Edition นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดไดโนเสาร์ที่ทำการพัฒนาแยกเป็นเกมใหม่อีกเกมหนึ่งนะครับเกมเก่าก็ปิดให้บริการไปแล้วนั่นเองนะใครที่มีตัวเกมอยู่ก็ยังสามารถเล่นได้เหมือนเดิมนั่นเองเนาะสำหรับในเวอร์ชันใหม่นี้นะครับจะมีการปรับปรุงในส่วนของทางด้านกราฟิกตัวละครเพิ่มเติมนะครับแอนิเมชันต่างๆ การเคลื่อนไหวเพิ่มเติมหรืออะไรแบบนี้ ที่สำคัญคือมีการพัฒนาตัว map ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มีภาพกราฟิกที่สมจริงยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับสำหรับ iOS นะครับจะรองรับมือถือตั้งแต่ iOS สิบแปด พวก iPhone สิบเอ็ด ขึ้นไปอะไรแบบนี้นั่นเอง ส่วนทางฝั่ง Android นะครับก็จะเป็นพวก Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ นะครับ พวกรุ่นท็อปๆนะครับที่เขาแนะนำในช่วงแรกนะ เพราะว่าเขายังไม่ได้ fix นะครับว่าจะมีสเปคกลางอะไรประมาณไหนสำหรับ Android เนาะส่วน iOS น่าจะมีแล้วเพราะว่ารุ่นมือถือมันมีไม่เยอะเท่าฝั่ง Android นั่นเองคุณผู้ชมครับณตอนนี้นะครับก็มีข่าวเพิ่มเติมนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีในส่วนของตัวข่าวที่ว่าจะเปิดให้บริการวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับ แต่ณตอนนี้นะครับเขาขึ้นวันที่ที่ทาง App Store นะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับ ตัวเกมจะเปิดให้บริการเนาะ แต่ต้องดูกันอีกทีนึงนะครับว่าหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ตัวเกมจะเปิดให้บริการจริง ๆ หรือเปล่านั่นเองคุณผู้ชมครับ อาจจะขึ้นวันที่ไว้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวพอถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด อาจจะเลื่อนหรืออะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนั่นเองคุณผู้ชมครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่หลายคนเฝ้ารอคอยกันจริงๆนะครับสำหรับ ARK Mobile Ultimate Edition นั่นเองคุณผู้ชมครับณตอนนี้ก็เปิดให้ลงทะเบียนทั้ง Android แล้วก็ iOS ใน Store ประเทศไทยด้วยนะ ใครที่สนใจไปลงทะเบียนดูกันได้เลยนั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับตัวเกม เดี๋ยวเรามาพบกันตอนที่ตัวเกมเปิดให้บริการจริงๆแล้วนั่นเอง